นะครับนี่เขาบอกอะไรกันจอมพลังแฉกองทัพสะเทือนงบทหารเดือดร้อนรัฐบาล นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากันจอมพลังเนี่ยดันมาเปิดเอกสารหนังสือขอบคุณหนังสือขอความอนุเคราะห์ ซื้อนั่นซื้อนี่ นะครับก็ทำให้กองทัพเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะรัฐบาลอนุมัติงบไป 200,000 ล้านมหาศาล ทำไมไม่เอาเงินต่างๆเหล่านั้นไปซื้อเสื้อเกราะทำไมไม่เอาเงินไปซื้อยากันยุงทำไมไม่เอาเงินไปซื้อรถกระบะทำไมไม่เอาเงิน ไปทำถนนทั้งที่มีงบประมาณตั้ง 200,000 ล้าน ถ้าใช้เงินบริจาคจากมูลนิธิกันจอมพลังแล้วเนี่ยแล้วเงินพวกนั้นไปไหนล่ะจะมีการทุจริตมีการอมเงินหรือไม่อย่างไรสังคมเริ่มถามไปที่กองทัพพี่น้องครับ นะครับอันนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น FC กันจอมพลังต้องยอมรับการตรวจสอบนะครับนะตรวจสอบทุกอย่างทั้งเงินบริจาคเงินเข้าเงินออกนะมีส่วนต่างหรือไม่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องจัดซื้อจัดจ้างชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับมีประเด็นหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ว่ากันไปนะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ จุกรูกันนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ จุกรูจุกรู นะครับมีอะไรว่ามาเลยฮะ นะครับอยากถามอะไรอยากอะไรว่ามานะ ยินดีนะครับ เดี๋ยวดูข่าวดูอะไรต่างๆนะครับ ยาดมครับยาดมนะครับยาดมของไทยที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์นะครับอะไรจะอะไรปนเปื้อนนี่ก็ยาดมก็เจ๊งมานะ พอมีข่าวมาใครไม่กล้าดมเลยนะเอาไปดมกาวแทนนะพูดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นยาดมเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าไปดมเลยอ่ะ หมอเขาบอกนะปกตินะถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องดมนะครับยกเว้นมันป่วยเป็นลงเป็นแรงอะไรไป นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ยาดมปกติก็ไม่ต้องดม นะครับไม่ต้องดมนะฮะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องโพรงจมูกอะไรต่างๆนะฮะนะยาดมนี่พอเป็นข่าวมีเปื้อนป้นจุลินทรีย์ ปนเปื้อนอะไรต่างๆนี่ก็แย่ฮะเจ๊งกันไปแถวนะครับ ประเด็นต่อไปสสทางภาคใต้ที่ดูกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันสแกมเมอร์อะไรต่างๆนะครับสสท่านก็ออกมาแล้วปฏิเสธไม่เป็นความจริงอะไรต่างแต่ล่าสุดดูข่าวเห็นปรากฏสสท่านนี้ถ่ายรูปกับ นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่งคนดังเลยขี้เกียจเอ่ยชื่อผมก็รู้จักท่าน นะครับเราก็ต้องนะก็ดูนะครับว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ได้ไปถ่ายรูปคู่กับท่านสสที่เป็นข่าวนะ แล้วก็ท่านเป็นข่าวโดนตั้งข้อสังเกตว่าไปเกี่ยวข้องกับ เว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าอะไรทำนองนั้น นะครับนะครับนะเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเจ้าของเว็บถึงไปถ่ายรูปคู่กับตำรวจได้อย่างไรอะไรไงก็ว่ากันไป นะครับข่าวนี้ก็ยังอยู่ในความสนใจของประชาชนนะรัฐบาลนี้ก็ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง ความเทา นะถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องความเทาเพราะนั้นท่านนายกก็ต้องพยายาม นะครับนะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเทานะครับคนไหนที่มันดูแล้ว มันเทาๆเราก็ต้องเอาออกจากรัฐบาลปลดออกไม่ว่าจะเป็นนายกหรือไม่ว่าจะเป็นรองนายกหรือรัฐมนตรีนะถ้าคนไหนเทานะครับก็เอาออกไปผมก็ไม่รู้ว่าใครเทานะ ไม่เคยบอกว่าคนนี้คนนี้สีเทาหรือสีอะไรนะครับก็แล้วแต่ท่านนายกนะถ้าคนไหนมันเทาก็เอาออกไปเถอะ นะเดี๋ยวท่านจะมัวหมองไปด้วยนะครับก็ฝากนะตอนนี้เขาก็ตรวจสอบกันหนักเลย นะครับนะครับดาวแปดแฉกบอกไม่ทันไรทิ้งกันซะแล้วบิ๊กดุลรมช.กลาโหมยันกองทัพไม่ขาดยุทธภัณฑ์ ลั่นถ้ากันทำผิดก็ตรวจสอบกันเองเตือนกันมาที่การทหารอย่าดึงเอาเสาหลักของประเทศมาเล่น ปฏิบัติการโยนขี้นะครับนี่ดาวแปดแฉกเขาบอกนะโยนขี้นะ ขี้ก็เหม็นเลยวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สถานการณ์คุณกันจอมพลังเนี่ยหลายๆคนก็แบบยังไงอะนะครับเริ่มโยนขี้แล้ว นะครับกันจอมพลังมีปัญหาอะไรก็ไปเคลียร์เองกองทัพไม่เกี่ยว นะครับหลายๆคนก็ลูกพี่ก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะเป็นเรื่องของการไม่เกี่ยวกับของพี่ นะครับตอนนี้ก็ทหารก็นะครับก็เริ่มนะทิ้งกันกันแล้วว่ากันไปนะครับทุกรู ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ Anti Cyber Scam Center นะครับเนี่ยนะครับเขาบอกเปิดปฏิบัติการปิดเมืองล่าสแกมเมอร์ รวบ24สแกมเมอร์ข้ามชาติดีครับที่เป็นรายงานข่าวจากดาวแปดแฉกเมื่อ3ชั่วโมงอันนี้ก็ดีนะครับเรื่องสแกมเมอร์นี่มันหนักนะ คนไทยตกเป็นเหยื่อเสียหายวันละเป็นร้อยล้านปีละเป็นแสนล้าน เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องเอาจริงเอาจัง นะครับแล้วต้องปราบต้องยึดสิงคโปร์วันนี้ก็มีข่าวยึดอีกแล้วสิงคโปร์อ่ะไทยยังยึดอะไรใครไม่ได้เลย นะครับประเทศไทยยังยึดอะไรใครไม่ได้ นะครับสิงคโปร์เนี่ยเขายึดไปแล้ว นะครับยึดทรัพย์ยึดอะไรต่างๆเกาหลีก็ยึดนะครับแล้วก็ใครอ่ะ ใครวะ อเมริกาก็ยึดอังกฤษก็ยึดเหลือแต่ประเทศไทยเมื่อไหร่จะยึดทรัพย์พวกสแกมเมอร์สักทีฝากด้วยฝากด้วยนะครับนะ วันนี้นายสนธิยาร้องปปง.ตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังนะครับตรวจสอบโควต้าหวย 200,000 ฉบับตรวจสอบการเรี่ยรายขอรับบริจาคเพื่อนำเงินไปซื้อยุทธภัณฑ์ทหาร ได้มีการขออนุญาตราชการหรือไม่นี่ครับนี่นะตัวละครต่างๆก็ออกกันมาบานเลยครับ นะครับสนธิยานักร้องมืออาชีพออกมาแล้ว นะครับนะจุกรูศรีสุวรรณไปไหนแล้วครับนะยังไม่ออกมานะ มีอะไรกันบ้างครับ นะฮะวันนี้ก็ให้ความรู้กันเต็มที่เต็มเหนียวนะฮะ มีอะไรกันบ้างนะครับ นะครับ คนละวันตอนนี้ละครคุณธรรมมีการเปิดเผยเอกสารออกมาอีกแต่ลงวันที่คนละวัน หลังคุณกันเปิดเอกสารตราคุดขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานขอแผ่นเกราะกันกระสุนระดับ 4 ล็อกสเปคหรือไม่ล็อกบริษัทหรือไม่ไม่ทราบ เพราะกันมีหน้าที่โอนเงินอย่างเดียวนะสรุปแล้วก็กันจอมพลังเนี่ยหรือมูลนิธิของเขาเนี่ย นะมีหน้าที่โอนตังอย่างเดียว นะครับการติดต่อเป็นเรื่องของทหารติดต่อกับบริษัท นะครับขายอะไรเขาเรียกอะไรขายเสื้อเกราะ นะคนก็เลยตั้งคำถามว่าบริษัทขายเสื้อเกราะเนี่ยเป็นพรรคพวกเดียวกับกันจอมพลังหรือเปล่า นะครับแล้วก็นะใครเป็นคนหามานะครับทหารทำไมระบุสเปคบริษัทนี้ ทหารที่สั่งซื้อ <coughs> ได้เงินทอนหรือไม่เขาก็ตั้งคำถามกันไปนะครับจริงเท็จอะไรเราไม่ทราบ นะครับก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าเป็นการล็อกสเปคหรือเปล่าทำไมไม่เอาหลายๆบริษัท มาเทียบราคานะครับก็ว่ากันไปครับ นะครับมีอะไรบ้างครับจุกรู นะหลายเรื่องหลายราวนะครับวันนี้นะครับ จุกรูครับ นะครับ ว่ากันไปนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับขอบคุณท่านทนายชัยยาแชร์ให้เหมือนเดิมนะฮะขอบพระคุณครับ FC ทุกท่านที่แชร์นะฮะเราจัดรายการผ่านทั้งหมด3แพลตฟอร์ม นะครับนะมีทั้งแอปฟ้าแอปแดงแอปต่ออะไรต่างครบ นะครับ จุกรูดื่มไวน์หรือยังครับจานอ๋อยังครับ นะครับเดี๋ยวรอให้สัมภาษณ์นักข่าวแป๊บกำลังมาประมาณสักทุ่ม หรือทุ่มเสร็จๆเราก็นั่งไลฟ์สดไปก่อน นะครับนะครับเข้าใจนะ หลายคนบอกเนี่ยโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเปรียบคนพิการ นะครับ นะครับทำไมไม่ได้โควต้าอินฟูทำไมได้ นะครับเอามาจากไหน อาจารย์ยิ่งพูดยิ่ง นะครับลงลึก นะครับเนี่ยสส ชื่อย่ออะไรหรอกอย่าไปพูดเขาเลยเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเราล่าสุดเห็นบอกว่าทางพรรคกล้าทำกำลังตรวจสอบ นะครับพวกที่กล่าวหาพรรคต่างๆเนี่ยไม่เป็นความจริงอะไรต่างนะไม่รู้จะพาไปกินข้าวแถวๆพะเยาหรือเปล่าพวกกล่าวหาพรรคกล้าทำคือพรรคกล้าทำเขาก็โอเคนะ สสก็โอเคนะครับใครจะไปกล่าวหาว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ต้องมีหลักฐานนะถ้าไม่มีก็พาไปกินข้าวที่พะเยาหรือเปล่า นะครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องคุณหนุ่มกรรชัย กับคู่กรณีที่มาแถลงนี่มีคนถามนะครับไม่มีอะไรครับคุณหนุ่มป่วยนะครับแต่ฟังพี่เดอยู่ก็ให้หายไวๆ นะครับวันสองวันนี้ไม่ได้คุยกับคุณหนุ่มนะเพราะแกป่วย นอนโรงพยาบาลไปแล้วพักผ่อนไม่เป็นไร นะครับนะครับเขาก็มีกรณีคุณปูไปร้องเรียนที่สภาก็ว่ากันไป นะคุณปูก็ร้องเรียนก็มีสิทธิ์แต่ถ้าคุณหนุ่มเสียหายคุณหนุ่มก็มีสิทธิ์ฟ้องศาลได้ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับว่ากันไปนะครับใครผิดใครถูกผมไม่เกี่ยวนะครับจุกรูจุกรูนะครับ <coughs> นะครับช่วยชาติมีหลายวิธีนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปชายแดนนะครับไม่จำเป็นต้องบริจาค นะครับ จุกรูจุกรูนะครับ ว่ากันไปครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะ มีอะไรบ้างครับ จุกรูนะครับ นะถามมานะครับรายการของเราก็ให้ความรู้กันทุกวันนะครับ นะครับมีอะไรบ้างนะครับ มี